ถ้าจำฝังใจเลยนะคะที่ โรงแรมแห่งหนึ่งค่ะแถว ไม่บอกขอว่าแถวไหนได้ใช่ไหมคะ
อา อาได้
ก็คือเพื่อนกัน3คนแล้วก็
ไปกับว่าวันนั้น
คือวันนั้นกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วแบบ เหมือนรถเมล์ไม่มีแล้วมันใกล้โรงแรมสุดแล้วพวกเราก็เดินกันเข้าไปแต่ว่าเข้าไปนั่งกินกันน่ะเล่นขำๆกัน3คนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เบียร์การเข้าไป
เราก็รินเบียร์ไว้แล้วทีนี้มันร้อนใช่ไหมเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดอ่ะก็เลยแบบเข้าไปอาบน้ำในโรงแรมนั้น
อา
พออ่ะ มันจะมีอ่างใช่ไหมคะพอเราเปิดน้ำออกมา น้ำก็คือตอนแรกก็เห็นสีขาวปกติดีเป็นน้ำก๊อกธรรมดาในโรงแรมนี่แหละแล้วสักพักหนึ่งเราก็ เหมือนว่าลองน้ำให้เต็มอ่างแล้วพอน้ำจะเต็มอ่างแล้วเราก็เข้าห้องน้ำพอเข้าไปตกใจปึ๊กเลยค่ะ
อืม
น้ำเป็นสีเลือดออกมา
อ้อ
ที่ไม่ใช่สีสนิมนะ
ครับ
อันนี้เคยเล่าผ่านใน TikTok ด้วยค่ะแล้วคนเข้าไปติดตามกันแบบเยอะมากเลย
อืม
ใช่ ของวันนั้นมีพี่โก้พิวเป็นคนสัมภาษณ์นะคะเรื่องนี้
อ๋อ
ค่ะแล้วเขาก็ถามว่าอยู่ย่านไหนแต่ว่าไม่ขอบอกว่าอยู่ย่านไหนละกันแล้วทีเนี้ย ก็เรียกเพื่อนเข้ามาดูเพื่อนทุกคนอึ้งค่ะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย เขาเดินมา เขาบอกเฮ้ยเฮ้ยมาดูอะไรนี่ดิที่พื้นคือตอนแรกพวกเราเข้าไปแบบสภาพเหนื่อยอ่ะอิดโรยไปดึกแล้วอ่ะ
อา
พอมาดูที่พื้นก็คือเป็นคราบรอยเลือดอะค่ะดำๆแดงๆเข้มๆอะสีเข้มๆอะค่ะ เต็มพื้นเลยค่ะ เดี๋ยวขอ ย้อนไปที่เรื่องอ่างในห้องน้ำก่อนนะคะเพื่อนทุกคนก็อึ้ง
ครับ
ทุกคนช่วยกันเอาน้ำจากอ่างออกก็คือโดยการอะไรนะ ปล่อยจุกน้ำให้น้ำมันลงถูกไหม
อา อาใช่ใช่ครับ
ทีนี้พวกเราก็ลองเปิดใหม่กัน ปรากฏว่าไม่มี แล้ว อยู่ๆเนี่ย เราซื้อเบียร์เข้าไปกินกันใช่ไหมคะเรารินเบียร์กันไว้อะ
ครับ
ก็มีแก้วเนี่ยค่ะแก้วเดียว ที่ว่าเราใส่น้ำแข็งไว้แล้วรินเบียร์ไว้เต็มแก้วแล้วเราเข้าไปอาบน้ำที่ว่าเข้าไปเปิดน้ำพอออกมา
ครับ
แก้วเบียร์เหลืออยู่ครึ่งแก้วค่ะแล้วทำเป็นอย่างเงี้ยอยู่3รอบค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้พวกเราก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะคือเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นเห็นกันหมดเลยแล้วเป็นแก้วเราแก้วเดียวอะ
อ๋อ
แล้วอยู่ต่อมาก็แบบ ก็คิดในใจเอ้ยมานอนรวมกันแล้วเปิดทีวีดูดีกว่าเราก็เปิดทีวีใช่ไหมคะ พอเปิดทีวีปุ๊บทีวีเปลี่ยนช่องเองได้ค่ะ ก็นั่งหลอนช็อกกันเลยบนเตียง3คนแบบเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นวะแล้วเวลานั้นมันตี 2ตี 3แล้วอะ
ครับ
ก็แบบนั่งกลัวกันอะ แล้วอยู่ๆอะเวลานั้นน่ะมันจะไม่มีเสียงเพลงออกมาจากช่องแอร์นะ
ครับ
เป็นเสียงเพลงหมอลำออกมาจากห้องแอร์แล้วเพื่อนอีกคนนึงแบบเขาไม่กลัวผีอ่ะเขาก็เซิงเลยลุกเซิงแล้วฉันก็นั่งกลัวอย่างเงี้ยอ้อยก็นั่งกลัวแบบว่าเฮ้ยเล่นอะไรกันวะไม่หนุกนะเว้ย
ครับ
ออกเถอะก็โทรไปบอกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ front ใช่ไหมคะอ่ะ
ครับ
ก็โทรไปบอกฟอนต์เขาก็บอกว่าเปลี่ยนห้องไม่ได้นะคะเพราะว่าเช็คอินห้องนี้แล้วถ้าเปลี่ยนห้องคุณต้องเสียค่าทำความสะอาดเพิ่ม1เท่าตัวซึ่งพวกเราก็อะไรวะเราเพิ่งมาชัดๆยังไม่ทันนอนเลยอะไรเงี้ย ค่ะก็เรื่องมันก็มีอยู่อย่างงี้แต่พอตอนเช้านะคะ10โมงแม่บ้านมาเคาะเรียกเลยค่ะ
อืม
บอกว่าเออ เมื่อคืนน่ะห้องเนี้ยมีปัญหาอะไรนักหนาเหรออะไรอย่างเงี้ยเห็นโทรไม่หยุดกันเลยก็3คนเนี้ยก็จะ ผลัดกันโทรว่าจะยังไงก็ขอเปลี่ยนห้องขอเปลี่ยนห้องคือเขาไม่ยอมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่เรื่องก็เป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ประทับใจนะที่เจอมานะ
ใช่ค่ะใช่
อืมครับก็อันนี้ สุดแล้วใช่ไหมเหตุการณ์นี้
ใช่ค่ะ
อ่าก็วันนี้ก็
ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจว่ามันคืออะไรไงคะคือมันไม่มีคำตอบให้พวกเรา3คนเลย อืมใช่ค่ะ
แล้ว แล้วแล้วพอหลัง รู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร
ก็ไม่รู้ก็ไม่มีคำตอบใช่เราก็กลับมาคุยกันในกลุ่มเพื่อนแล้วก็เอาไปเป็นเรื่องเล่าในกลุ่มเพื่อนๆทุกคนซึ่งทุกคนก็
เราไปไล่เพราะเราไม่ไปถาม อืม
ไอ้คนที่ไปด้วย2คนน่ะที่มีเพื่อนไปอีก2คนคือเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ทุกคนก็ยืนยันคำเดียวว่าเห็นเหมือนกันหมด